เคยปะนั่งหัวหมุนคิดไอเดียอะไรไม่ออกเลย วันนี้มาดูเคสเจ๋งๆ ที่ใช้ Design Thinking แก้ปัญหานี้กัน ทีมออกแบบเจอปัญหา คนไม่ค่อยอยากออกกำลังกาย ขั้นตอนแรก Empathize เข้าใจลูกค้า คุยกับคนจริงๆ ถามปัญหา ถามความต้องการ "เบื่อวิ่งบนลู่จัง มันไม่สนุกเลย" "อยากออกกำลังกายนะ แต่ไม่มีเวลา" ขั้นตอนที่ 2 Define กำหนดปัญหาชัดๆ ทำยังไงให้คนสนุกกับการออกกำลังกายได้ แม้จะมีเวลาน้อย ขั้นตอนที่ 3 Ideate ระดมไอเดีย บ้าไปเลย! เกมออกกำลังกาย คลาสเต้นออนไลน์ วิดีโอออกกำลังกายสั้นๆ ขั้นตอนที่ 4 Prototype สร้างต้นแบบ ทีมลองทำวิดีโอออกกำลังกายสั้นๆ เน้นท่าเต้นสนุกๆ ขั้นตอนที่ 5 Test ทดสอบ ให้คนลองเต้นตามแล้วถามความเห็น "สนุกมาก เหงื่อออกเยอะเลย" "ชอบมากเลยค่ะ ท่าเต้นง่ายดี" สรุป Design Thinking ช่วยให้เราเข้าใจปัญหาลูกค้า สร้างไอเดียเจ๋งๆ และพัฒนาออกมาเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้จริงๆ ลองเอาไปใช้กันดูนะ!